บ่าวแดนมีเมนูแบบบ้านๆครับ เมนูอ่อมเขียดน้อยครับพี่น้อง นี่ครับ ครับ สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับ ยามเช้าๆ มาพ้อกับบ่าวเดนอีสานใต้ครับ มื้อนี้บ่าวแดนมีเมนูแบบบ้านๆครับ เมนูอ่อมเขียดน้อยครับพี่น้อง นี่ครับ แจ่วปลาร้าลวกผักครับ อีสานบ้านเฮาก็กินแบบนี้แหละครับพี่น้อง พี่น้องบ่ต้องไปคิดอิหยังมากมาย มาแซ่บนำบ่าวแดน มา จัดเลยครับ
แป๊บนึงค่ะ
อ่อมเขียดน้อยครับพี่น้อง นี่ น้ำจิ้มปลาแดกลวกผัก เขียดน้อยสุดแซ่บครับ งั้นจะนับ แซ่บหลายครับพี่น้อง มา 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 ผักครับ ข่าอ่อนพี่น้อง หัวข่าอ่อน แซ่บ จ้ำกับแจ่วปลาร้า สุดแซ่บ เนื้ออ่อมเขียดน้อยครับ นี่ นี่ผักโขมครับ เจียวกับน้ำปลาแดก มาแซ่บนำกันครับพี่น้อง ข้าวสวยครับ อ่อมเขียด พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศ ในประเทศ มาแซ่บมานัวนำบ่าวเดนครับ บรรยากาศยามเช้าๆ ครับ กินข้าวเช้าครับ ขาอ่อนครับ ขาอ่อนครับ สมุนไพรล้วนๆ ครับพี่น้อง อ่อมเขียดครับ ผักโขมครับเนี่ย แจ่วกับปลาร้าแซ่บๆ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ มาเด้อ มาแซ่บนำกัน อ่อมเขียดน้อย เขียดนาครับ มาแซ่บมานัวนำกันครับ แจ่วปลาแดกครับ อ่อมเขียดน้อย อีสานใต้เฮาก็กินแบบนี้แหละครับพี่น้อง ง่ายๆ มา จ้ำแจ่วปลาร้าครับ เห็ดครับ แซ่บ พี่น้องที่อยู่ในประเทศ ต่างประเทศ มาแซ่บนำบ่าวเดนครับ บ่ต้องไปคิดหยังมากครับ แซ่บนำกัน เยี่ยมเลยครับ พี่น้องที่อยู่ในประเทศ ที่อยู่ต่างประเทศ มาเล่นนำบ่าวเดนก็ได้ครับ อยู่สำนักงานบ่าวเดนครับ โรงเรียนบ้านขวาว อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ มาได้ บ่าวเดนรับตลอดเลยครับ แซ่บ มันเป็นอาหารบ้านเฮาครับพี่น้อง อ่อมเขียดน้อย ใส่ผักอีเลิศ แจ่วปลาร้า ตำเครื่อง ผักจิ้ม นี่คืออีสานบ้านเฮาครับ คันพี่น้องถูกใจ ก็ซ่อยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวเดนนำแน่ครับ แต่พี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับ สิได้เบิ่งคลิปต่อไปเรื่อยๆ ครับ และได้เบิ่งคลิปย้อนหลังนำนะครับ มื้อนี้ยามเช้าๆ บ่าวแดนก็ขอลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ